สุดยอดผ้าของจังหวัดยโสธรนะครับ เพื่อส่งเข้าประกวด พิธีเปิดงานแล้วก็นิทรรศการภายใต้โครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ราชพัตราภรณ์และหัตถกรรม ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่
ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรที่เคารพ ท่าน
ผ้าลายศิริราชพัสตราภรณ์นะครับ และงานประทานผ้าลายศิริราชพัสตราภรณ์มาให้กับ คนไทยทั้งประเทศนะ
หัตถกรรม มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด หกสิบแปด โดยแบ่งเป็นการโดยแบ่งเป็นประเภทผ้าจำนวน สี่สิบสาม ผลิตภัณฑ์ผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่ม ทอผ้าที่สนใจเข้าร่วม
ชัยพันนานะครับวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร ท่านสานิต ปรากฏมากนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธร
ตายแน่เลยยินดีครับ
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรับ
เราทำมาก่อน
ผู้มีเกียรตินะครับเข้ามานำ
อะไร
ก็จะเป็นลายที่เรามัด
อันนี้นะเรียกว่ามัดหมี่ อย่างนี้เขาเรียกมัดหมี่ใช่ไหม แล้วมัดอย่างนี้แล้วไปทำอะไรต่อ
เนี่ยแต่ลายไม่เป็น
เข็มหมุด
นี่แหละ
ดาวกระจายบอก
ตัวนี้ไม่โกง
หนูเอาสายมาวัดหรือยังพึ่งเอามาให้เห็นภาพสายวัด
ใช่ค่ะเพราะตั้งใจมัดค่ะ ตั้งใจมัดให้มันขาดการมัดหมี่หรือการทอ มันจะตามที่
โอ้ยมันลายขาดดอกเออไหมไหมขาด ที่มันมันดอกดอกขาด มันดอกขาดเป็นแบบครึ่งหนึ่งเลย
จับมือกัน
ตัวนี้จับมือกัน
เอออย่างว่าอันนี้เป็นสีธรรมชาติ
ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวว่าเอามาเดี๋ยวให้
เอาไป
ไป
ขอบคุณขอบคุณทางวิไลชุมชนด้วยค่ะ ขอบคุณวิไลชุมชนที่ไปค่ะที่ไป
อันนี้เอสชัดไหมคะกรรมการตัวเอสชัดไหม
เอสพอกล้องแกล้งก็โค้งมา ค่ะ ก็ต้องตัด ต้องตัดออกต้องตัดต้องตัดที่โค้งออกค่ะ
เขามัดเหมือนกันแค่แค่ย้อมคนละสีค่ะ
หรือว่าหรือว่าเขาตั้งใจเขาตั้งใจให้มันเป็นตัว
เขาเขา
ไม่ไม่ให้มันเชื่อมกันเหรอ
ว่าอันไหนที่จะไปต่อได้ แต่อันดับแรกก็คือคณะทีมงานจะวัดก่อนวัดขนาด
ค่ะขออนุญาตเข้าสู่วาระการประชุมเชิญท่านประธานค่ะ
ภายในระดับจังหวัดนะคะ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเข้าสู่ระเบียบวาระที่สามคือเรื่องเพื่อ
แต่ว่าถ้าสมมติว่า
ถ่ายก่อนนะคะ
ครับหนึ่งสองสาม